ครับนี่จะเป็นต้น ประดู่ป่า ครับก็หวัดดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำการปลูกจะเป็นยูคาครับ แล้วก็อันนี้ ประดู่ป่าครับ ก็จะมา เนี่ยซื้อมา ต้นละสองบาท แพงป่ะไม่รู้นะครับสองบาท ก็ต้นประดู่ป่าเนี่ย ต้นละห้าบาทครับ อันนี้ว่าจะเพาะเองเพาะเองก็ไม่ได้เพาะทีนะต้นละห้าห้าบาทนี่ครับ ประมาณยี่สิบสามสิบเซน แพงป่ะไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันก็น่าปลูกอ่ะ ก็ช่วงนี้ครับนี่เลย พายุเข้าโนอึนครับ ได้ทีเลย ฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับก็ปลูกเลยครับ ขุดหลุมนะครับ แม่ดินซุยดีจังเลย ฝนตกเนี่ย พายุเข้าครับตอนนี้ครึ้มตลอดเลย ตกซาซาครับ มาดูป่า นี่ครับปลูกเลยไม่ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วครับ ธรรมชาติเลย เราตัดได้แล้วเราปลูกได้นะ ปลูกไปครับ เนี่ยก็ปลูกทิ้งไว้เนี่ยครับปีก็ปีเศษก็โหต้นต้นโตไว ยูคามันโตไวอยู่แล้วครับ นี่ปักหลักมัดไว้สักหน่อยนะครับ โอเค ไปต้นอื่นต่อครับ ปักหลักกันไว้สักหน่อย เปียกอย่างเงี้ย เดี๋ยวหาหลักกระปักครับ นี่ยูคาเลย ริมคันนาเลยครับ โอ้ลมแรงนะครับเนี่ยพายุ เข้า โนอึนครับ ยูคาลิปตัส อ้าวฝนเริ่มมาแล้ว เราเรายังปลูกไม่เสร็จเลยครับ เริ่มมาแล้วนะครับ ปลายนายังไม่ได้ปลูกเลยครับ ครับก็ปลูก โอ้นี่รถไถดันโค่นไปนะฮะ ตัวนี้ก็ปลูก ยูคาแล้ว อันนี้สะเดาครับ ปลูกปลูกทิ้งไว้ครับ นี่ก็ปล่อยทิ้งว่างเปล่าไว้ เนี่ยนั่นก็ปลูกทิ้งไว้แล้ว นี่ก็โตมาเท่าเอวแล้วเนี่ย คา สูงต้นหัวก็มีเท่าเอวก็มีมันใส่ดินไม่ดีครับช่วงเนี้ยมันก็เลยไม่ค่อยโต โอเคครับเดี๋ยวไปปลูกไปนาต่อครับ ไปนาอีนู่นนะครับ ครับเดี๋ยว เรามาปลูกปลายนาอีก สักสองสามต้นครับ นี่ครับ อันนี้ ประมาณหนึ่งปีละ พร้อมๆกับพังต้นนา ก็สูงท่วมหัวนะครับ ไปเดี๋ยวปลูกตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ครับนี่จะเป็นต้น ประดู่ป่า ปลูกเลย ครับ ก็ปลูกแล้วก็ปักหลักสักหน่อยแล้วก็มัด มัดต้นพยุงไว้หน่อยนะครับ มัดต้นพยุงต้น มัดพยุงต้นประดู่ไว้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจเป็นต้นพยุง โอเคครับเดี๋ยวไป ไปปลูกแซมยูคาตรงนี้ สองสามต้นครับ ครับอันนี้ก็ต้นประดู่นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจดูไม่ค่อยเป็นครับไม่แน่ใจเป็นประดู่พวกประดู่กิ่งอ่อนหรือประดู่บ้านว่าต้นเนี่ย มันทรงมันยืดหน้าดูเลยครับ มันไม่ไหลไง แต่คนขายบอกว่าเป็นประดู่ป่านะผมก็ไม่ไม่ ไม่ได้ศึกษามาครับว่า ข้อแตกต่างกับต้นเล็กๆมันเป็นยังไง รู้แต่ว่าต้นใหญ่เป็นยังไงครับ แต่ต้นเล็กเราไม่รู้นะครับเราไม่เคยเพาะครับ ไปก็ปลูกไปก่อนครับ ซื้อมาแล้ว ต้นละห้าบาท อ๋อนี่เอายอดมะม่วงมา มาปักให้มันแน่นนะครับ ไหลหน้าดูเลยยอด หรือมันจะอาจจะแข่งกันเบียดโตหรือเปล่าไม่รู้นะ ทองก็ชำ อันนี้ก็ไม่รู้ได้ แต่ก็ปลูกไปก่อนครับ โอเค ไปครับก็เหลือ เหลือยูคาอีกสามต้น เดี๋ยวไปปลูกแซมๆไว้ครับ ปลูกแซมระหว่างสองต้นนี้นะครับปลูกแซมระหว่างสองต้นนี้เพราะว่ามันห่างไปหน่อย ช่วงนี้ฝนเข้าถ้าไม่ต้องรดน้ำเลย พายุโนอึนโนอึน โอเคครับ ไปตรงนี้สองต้น นี่ครับอันนี้ก็ปลูกพร้อมกันแต่มันไม่ค่อยโตครับตรงนี้ดินไม่ค่อยดีมั้ง ไม่ค่อยโตครับ อะไรกินยอดเนี่ย ตรงนี้ต้นหนึ่งครับ ใช้บีบถุงแล้วก็ปลูกเลยครับ อ้าวนี่ลมแรงครับเมื่อคืน นี่ครับ เนี่ยยูคามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ กิ่งหักเลยยอดหักเลยครับ ลมมันแรงอ่ะพายุเข้า หรือไม่แน่ใจว่านกกระจิบประเกาะเปล่านะครับ แต่ว่าสงสัยลมแรงแหละ ต้องเอาตรงนี้ต้นครับ ให้ความจริงปลูกได้สองต้นนะแต่ว่า เราเอามาไม่พอแล้ว เออหรือผมปลูกไปต้นเดียวก่อนแล้วปลูกอีกต้นดีกว่า เดี๋ยวเอามาอีกต้นดีกว่าครับ ยูคาต้นละสองบาทนะครับ ปลูกทิ้งไปครับ ขายได้ ก็ดีกว่าปล่อยคันนาไว้ เปล่าๆนะผมว่านะคิดอย่างนั้นนะ โอเคครับ ก็ถือว่าเสร็จ เสร็จแค่นี้ก็นะครับ ล้างไม้ล้างมือน้ำไม่คลองเลยน้ำเออเลยในคลอง ปลาหมอพุด มีน้ำมีปลาครับ มีนามีข้าวบนคะนามีต้นไม้ครับ โอเคครับ กลับบ้านแล้วครับผม ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ถ้าเป็นแนวทางให้ดีก็ฝากกด ไลค์ฝากกดติดตามให้ช่องเราด้วยครับ สวัสดีครับผม